ตอนนี้มะเขือเทศของเราก็สุกเรื่อยๆนะคะ อันนี้หนึ่งพวงด้านบน นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวงนะคะ ลงมายาวถึงด้านล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวง พามาดูมะเขือเทศแบบพุ่มค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ออกมานะคะ ลูกสีแดงๆนี้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศพลัมลูกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เรามีเคล็ดไม่ลับ หก ข้อมาบอกนะคะสำหรับการปลูกมะเขือเทศเพื่อให้มะเขือเทศออกดอกติดผลดีแล้วก็มีลูกดกอย่างที่เห็นนี้นะคะ เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งคือการซื้อพันธุ์มะเขือเทศค่ะ การซื้อพันธุ์มะเขือเทศนั้นปกติเนี่ยเราก็ซื้อพันธุ์ เอฟ หนึ่ง หรือพันธุ์ผสมแบบที่เห็นนี้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ผสมที่เราปลูกในปีนี้ อันนี้เรียกว่า Sweet Million นะคะ เราก็ปลูกมานะคะ แล้วก็ออกดอกติดผลดีอย่างที่เห็นนี้นะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้หนึ่งพวงด้านบน นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวงนะคะ ลงมายาวถึงด้านล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวง แล้วก็มาดูพวงด้านล่าง ยิ่งพวงด้านล่างนะคะ อันนี้อีกหนึ่งพวง อันนี้หนึ่งพวงนะคะ ด้านล่าง เห็นขั้วไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวงนะคะ อันนี้ก็เยอะเลยนะคะ สามสิบก็ลูกเห็น เห็นจะได้ อันนี้หนึ่งพวงค่ะ ถ้าเราใช้พันธุ์ผสมนี่นะคะ เขาก็จะออกดอกดีนะคะ ติดผลดีแล้วก็มีลูกดกแบบที่เห็นนี้ค่ะ ข้อที่สองคือการเพาะเมล็ดและการแยกกล้าค่ะ ข้อนี้สำคัญเลยนะคะ เราก็ควรเพาะเมล็ดในกระถางก่อนนะคะ พอกล้าโตดีพอแล้วเนี่ยเราก็มาแยกกล้า เพื่อจะได้ให้กล้าต้นกล้ามีความสมบูรณ์นะคะ เราก็แยกกล้าใส่ในหนึ่งกระถางต่อหนึ่งต้นนะคะ ดูแลให้กล้าเจริญเติบโต พอกล้าของเราโตดีแล้วเนี่ยเราก็เอามาปลูก ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยมะเขือเทศของเราจะเจริญเติบโตดี ออกดอกติดผลดีแล้วก็มีลูกดกค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สามค่ะ การปลูกมะเขือเทศและการปรุงดินค่ะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เราก็จะปลูกในถุงพลาสติกนี่ค่ะ อันนี้เจาะรูด้านล่างนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำนะคะ สำหรับส่วนผสมของดินก็มีดินจากสวนสองส่วนนะคะ ดินถุงที่เราซื้อมาหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักเองหนึ่งส่วน อันนี้เราผสมกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนปลูกเราก็ทำหลุมลึกหน่อย
แล้วก็เอาเปลือกไข่ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มแคลเซียม ประมาณสักหนึ่งหนึ่งกำมือนะคะ ใส่เปลือกไข่หนึ่งกำมือ ตรงก้นหลุมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้าใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราปรุงดินแล้วค่ะ เราก็เอากล้ามะเขือเทศมาปลูกค่ะ การปลูกก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็เอากล้ามะเขือเทศออกมาจากกระถางนะคะ เนื่องจากมะเขือเทศพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เลื้อย เราจะเด็ดใบส่วนด้านล่างออกประมาณสัก สองสาม ข้อต่อ เด็ดใบนี้ออก ส่วนนี้ออกนะคะ เราจะปลูกจากส่วนนี้นะคะ ส่วนล่างนี้นะคะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะ ส่วนล่างนี้นะคะ จนถึงส่วนนี้จะอยู่ในดิน อันนี้ก็จะช่วยให้ส่วนที่อยู่ใต้ดินส่วนนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีขนออกมา นี่เขาจะมีรากออกมาค่ะ ตามลำต้นนี้นะคะ ที่อยู่ใต้ดิน ก็จะช่วยในการหาอาหาร ก็จะทำให้มะเขือเทศของเรามีดอกดกนะคะ มีผลดก ก็พร้อมปลูกเลยค่ะ ปลูกลึกๆหน่อยค่ะ เอาดินกลบแล้วก็กดดินรอบๆค่ะ เนื่องจากว่ามะเขือเทศพันธุ์นี้เนี่ยเขาเป็นพันธุ์เลื้อยนะคะ เราก็ควรมีไม้ค้ำนะคะ เอาเชือกมัดก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้เชือกมัด จะใช้ตัวหนีบก็ได้ค่ะ จะใช้ตัวหนีบแบบนี้ก็ได้นะคะ หนีบต้นมะเขือเทศกับไม้ไผ่นะคะ ไม้ค้ำเนาะ ทำแบบนี้ง่ายๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีไม้ค้ำอยู่ตรงด้านหลังค่ะ พามาดูใกล้ๆค่ะ สำหรับการปลูกมะเขือเทศพุ่มนั้นก็ทำได้ง่ายๆค่ะ คล้ายๆกับมะเขือเทศแบบเลื้อยนะคะ สูตรดินก็แบบเดิมนะคะ ดินจากสวนสองส่วน ปุ๋ยหมักเองหนึ่งส่วน แล้วก็ดินถุงที่เราซื้อมาหนึ่งส่วน ก่อนปลูกเราก็ทำเป็นหลุมค่ะ โตพอที่จะปลูกมะเขือเทศได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เปลือกไข่บดละเอียดหนึ่งกำมือค่ะ ใส่ตรงก้นหลุมเนาะ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดละลายช้า หนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมดินให้เข้ากันค่ะ อันนี้เป็นกล้ามะเขือเทศแบบพุ่มค่ะ การปลูกก็ง่ายๆเนาะเราก็เอาออกมาจากกระถางนะคะ อันนี้รากแน่นหน่อยแล้วก็ดึงรากออกมานิดหน่อย ก่อนที่เราจะปลูกนั้นนะคะมะเขือเทศแบบพุ่มเนี่ยเราจะดึงใบตรงด้านล่างออกหนึ่งหนึ่งข้อต่อข้อต่อด้านล่างทั้งใบทั้งยอดออกเนาะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ดิน อาจทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราได้นะคะแล้วก็ดึงออกนะคะ ใบที่ติดดินก็ดึงออกประมาณนี้นะคะ ตอนปลูกนั้นเราจะปลูกระดับดินระดับเดิมค่ะไม่ปลูกลึกจนเกินไปหรือหรือต่ำจนเกินไปเนาะระดับนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นมะเขือเทศแบบพุ่มจะแตกต่างจากมะเขือเทศแบบเลื้อยค่ะ เอาดินกลบเนาะแล้วก็กดดินรอบๆแน่นปานกลางประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นมะเขือเทศแบบพุ่มเราก็จะมีไม้ค้ำค่ะก็มีไม้ไผ่ค้ำแต่ว่าความสูงของไม้ไผ่นี้จะสั้นกว่านะคะก็ประมาณสักครึ่งเมตรประมาณนี้ค่ะเขาต้นไม่สูงนะคะ มะเขือเทศพุ่มสูงประมาณสักครึ่งเมตรหรือประมาณสองฟุตหรือหกสิบเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นที่เราเอาไม้ค้ำใส่แล้วเราก็จะมีตัวหนีบจะใช้เชือกก็ได้เนาะแล้วก็หนีบต้นมะเขือเทศติดกับไม้ค้ำ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ
ข้อที่สี่ค่ะ การตัดแต่งกิ่งมะเขือเทศค่ะ เรามาเริ่มที่มะเขือเทศแบบเลื้อยก่อนนะคะ มะเขือเทศแบบเลื้อยเนี่ยเราจะตัดแต่งกิ่งแขนงออกค่ะ กิ่งแขนงก็คือกิ่งที่ออกมาตามง่ามใบนะคะ มียอดเนาะออกตามง่ามใบ ตรงง่ามใบติดกับลำต้นจะมียอดออกมานะคะ ยอดที่ออกตามลำต้นนี้เรียกว่ากิ่งแขนง อันนี้เราจะเด็ดออกนะคะ เราจะเด็ดออกทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะช่วยให้มะเขือเทศของเราเจริญเติบโตดี ออกผลดกลูกโตนะคะ นี่ค่ะตามง่ามใบเราเด็ดออกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เฉพาะมะเขือเทศแบบเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนก็มีตามง่ามใบตรงนี้กิ่งแขนงนะคะ เราก็เด็ดออก ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งแขนงนะคะ เด็ดออกนะคะ เด็ดออกทั้งหมดเลยนะคะ
สำหรับมะเขือเทศแบบพุ่มนั้นนะคะ เราจะไม่เด็ดกิ่งแขนงออกนะคะ เราจะปล่อยกิ่งแขนงให้เจริญเติบโตนะคะ ก็เพราะว่ากิ่งแขนงเหล่านี้เขาจะออกดอกติดผลนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกดอกติดผล จะเด็ดออกนะคะ ถ้าเด็ดออกเนี่ยเราก็จะมีมะเขือเทศไม่ดกนะคะ อันนี้เฉพาะมะเขือเทศแบบพุ่มค่ะ เราจะปล่อยกิ่งแขนงเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คือการปลูกดอกไม้ค่ะ การปลูกดอกไม้จะช่วยให้มะเขือเทศของเราดก ช่วยยังไงนะคะ การปลูกดอกไม้นี้จะช่วยล่อแมลงนะคะ ให้มาที่สวนของเรา แมลงก็จะช่วยผสมเกสรมะเขือเทศนะคะ ก็จะทำให้มีลูกดกค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของเรานะคะ ก็ปลูกดอกหลายอย่างค่ะ มุมนี้อันนี้เป็นดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ใกล้กับต้นมะเขือเทศก็มีดอกดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ อยู่ในกระถางเนาะ นอกจากจะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรแล้วนะคะ เขาก็ยังช่วยไล่แมลงนะคะ ที่เป็นศัตรูพืชนะคะ ศัตรูของมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าเขามีกลิ่นแรงเนาะ แล้วก็ในกระถางนี้เราก็มีดอกอาจิเรนซิมัมนะคะ หรือปารีสเดซี่ แล้วก็มีดอกรักเร่ แล้วก็ตรงนี้เป็นดอกออกไอเดซี่ค่ะ ข้อที่หกค่ะ คือการให้ปุ๋ยมะเขือเทศค่ะ การให้ปุ๋ยนั้นสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้มะเขือเทศของเราออกดอกแล้วก็ติดผลดีเนาะ เราจะให้ตอนไหนนะคะ เราให้ตอนที่มะเขือเทศของเราออกดอกแล้วก็เริ่มติดผลเนาะ เราก็ให้ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยที่เราจะใช้นี้อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ อันนี้เราก็ได้ตวงไว้แล้วนะคะ ปุ๋ยน้ำสำหรับมะเขือเทศค่ะ เราจะให้เพิ่มนะคะ อันนี้เป็นยาแอสไพรินค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็เอาปุ๋ยนี้มาใส่ในน้ำนะคะ แล้วก็ยาแอสไพรินหนึ่งเม็ดใส่ลงไปเนาะ อันนี้จะช่วยให้มะเขือเทศของเราออกดอก ออกผลดี แล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ ถ้าไม่มียาแอสไพรินไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามารดต้นมะเขือเทศของเราอะนะคะ เราก็จะให้ปุ๋ยแบบนี้ทุกสองอาทิตย์ค่ะ หรือทุกสิบสี่วันน่ะนะคะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เราก็จะพามาอัปเดตมะเขือเทศค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศของเราเจริญเติบโตดี ออกดอกติดผลดี แล้วก็มีลูกดกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะคะ นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ถ้าเราทำตามตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหก ที่เราได้บอกไว้นะคะ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูมะเขือเทศด้านขวามือก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ ดกทุกต้นเลยนะคะ มีสุขภาพดี ออกดอกติดผลดี ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ตรงนี้ลงมาด้านล่าง บางพวงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขยับมาด้านซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ ก็ออกดอกติดผลดี บางพวงก็เริ่มสุกเหมือนกันแล้วค่ะ แล้วก็ที่สุกแล้วเราก็เก็บมาทานได้แล้วนะคะ ก็ทยอยเก็บมาทานได้แล้วค่ะ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ลงมาด้านล่าง พามาดูมะเขือเทศที่สุกแล้วนะคะ พวงนี้เนาะ อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ เก็บมาทานได้แล้วนะคะ ผลโตๆสวยๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวงค่ะ หนึ่งพวงนะคะ อันนี้เราก็เก็บมาทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเก็บมา หนึ่งลูกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศพุ่มค่ะ ที่เราได้ปลูกในถังน้ำนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ ออกดอกติดผลดี แล้วก็มีลูกดกค่ะ ตอนนี้บางส่วนก็สุกแล้วก็เก็บทานได้แล้วนะคะ นี่เป็นพุ่มเขาก็ จะสูงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีลูกดกประมาณนี้นะคะ ที่สุกเนี่ยเราก็เก็บมาทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกไว้ข้างนอกบ้างนะคะ ที่ปลูกในกรีนเฮาส์ก็มีค่ะ ยิ่งอยู่ในกรีนเฮาส์ยิ่งดกเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูมะเขือเทศที่เราปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ อันนั้นเป็นมะเขือเทศพุ่มเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเป็นมะเขือเทศพุ่มที่เราได้ปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ เราก็เก็บไว้ในนี้ สองสาม กระถางนะคะ ก็เป็นถังน้ำเจาะรูด้านล่างนะคะ นี่ค่ะถังน้ำที่เราปลูก อันนี้หนึ่งต้น
ขยับขึ้นมามะเขือเทศของเราออกดอกติดผลดีค่ะ เนื่องจากเขาเป็นมะเขือเทศพุ่มเราไม่ตัดแต่งกิ่งแขนงออกนะคะปล่อยกิ่งแขนงทั้งหมดให้เจริญเติบโตเขาก็ติดดอกออกผลได้ประมาณนี้ค่ะ ทุกกิ่งนะคะก็มีมะเขือเทศทั้งหมดเลยเนาะ ออกดอกติดผลดีค่ะมีลูกดก อันนี้เราเก็บไปทานครั้งสองครั้งแล้วค่ะก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ อันนี้หนึ่งกระถาง พามาดูกระถางข้างในเนาะอันนี้เป็นกระถางที่สอง จะดูยากหน่อยเพราะว่าเขาดกจริงๆค่ะทั้งใบแล้วก็ทั้งมะเขือเทศแล้วก็บังแสงเนาะ อันนี้กระถางที่สองก็หนึ่งต้นเองนะคะ อันนี้ก็เริ่มสุกเหมือนกันค่ะ มาดูด้านบนนะคะก็ดกได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตรงด้านนี้กระถางที่สาม อันนี้จะดูยากหน่อยค่อนข้างจะมืดหน่อยนะคะเพราะว่า ทั้งใบมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเทศเนาะเขาบังแสงนะคะอันนี้ค่ะกระถางที่สามก็เป็นถังน้ำนะคะ นี่ค่ะ ขยับขึ้นมาด้านบนก็มีอีกเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ วันนี้เราพามาเก็บมะเขือเทศค่ะเขาก็สุกเยอะเลยนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ หลังจากที่เราเก็บแล้วเนี่ยลูกที่เป็นผลสีเขียวเนาะเขาก็มีโอกาสสุกค่ะ ก็มีสุกอีกเยอะเลยนะคะ ตรงด้านในก็มีค่ะ พวงนี้ก็สุกเหมือนกันค่ะ พวงนี้ก็ยาวเยอะเลยนะคะนี่ค่ะตรงปลายพวงนะคะ ขยับขึ้นมา ยาวเยอะเลยนะคะพวงจนถึงข้างบนนี้เนาะเมื่อกี้นี่เราเก็บไปอะนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเก็บมะเขือเทศพุ่มด้วยค่ะเราก็สุกเยอะเลยนะคะ ก็ยังมีเหลือให้เก็บอีกเยอะเลยค่ะ วันหลังเราก็จะมาเก็บใหม่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศที่เราเก็บได้ในวันนี้ค่ะ ก็อย่างละหนึ่งกะละมังเล็กๆค่ะ อีกสามวันถัดมานะคะ เราก็มาเก็บมะเขือเทศอีกนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศพุ่มค่ะ ได้กะละมังใหญ่เลยเนาะ อันนี้น่าจะได้ประมาณสามกิโลค่ะ เนื่องจากมะเขือเทศพุ่มนี้นะคะ เวลาเขาสุกมาเนี่ยเขาก็จะสุกไล่ๆกัน เวลาเราเก็บมาได้ก็จะได้เยอะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็น่าประมาณสักสามกิโลนะคะ วันนี้วันที่สามสิงหาคมค่ะ เราก็จะมาอัปเดตมะเขือเทศก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็มาดูมะเขือเทศเลื้อยก่อนเนาะ ตอนนี้เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ ออกดอกติดผลดี แล้วก็ตอนนี้เริ่มสุกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มีมะเขือเทศทานทุกวันค่ะ นี่ค่ะ พวงนี้ก็เริ่มสุกนะคะ พวงโตๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งพวง ส่วนที่สุกเราก็เก็บมาทานได้แล้วนะคะ พวงล่างก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ พวงโตๆเลยค่ะ อันนี้ก็เนื่องจากว่าเราใช้พันธุ์ผสมหรือพันธุ์ เอฟ หนึ่ง เนาะ แล้วก็ได้มะเขือเทศดกแบบนี้ค่ะ จับนิดหน่อยก็เริ่มหล่นแล้วนะคะ อันนี้ก็สุกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในกรีนเฮาส์นะคะ เขาก็สุกเยอะเหมือนกันค่ะ เราก็เก็บไป สองสาม ครั้งแล้วนะคะ แต่ละครั้งก็เก็บได้เยอะนะคะ ก็สุกเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศพุ่มค่ะ เขาก็สุกมาเรื่อยๆค่ะ เราเก็บไปประมาณสัก สามสี่ กิโลน่าจะได้ค่ะ ก็สุกมาอันนี้ก็ รุ่นที่สองรุ่นที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทานมะเขือเทศทุกวันค่ะ สดบ้าง ทำซุปบ้างค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็สุกเยอะเลยค่ะ เราก็ทยอยมาเก็บเรื่อยๆค่ะ ถ้าสนใจลองปลูกมะเขือเทศดูนะคะ ถ้าทำตามหกข้อเนาะก็จะมีมะเขือเทศ ที่มีสุขภาพดีออกดอกติดผลดีแล้วก็มีลูกดกค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ